หลวงพ่อครับเมื่อวานนี้มีกระแสดราม่าของทางหมอปลาเกี่ยวกับกรณีไปกราบหลวงพี่น้ำฝนนะครับผมและประกาศตัวว่าจะปราบอลัชชีเข้าตามตรอกออกตามประตูเนี่ยครับผมแต่สังคมเขามองว่าเป็นการกลับกรอกของหมอปลาที่ตอนแรกเนี่ยประกาศอย่างดุเดือดต่อว่าหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยครับผมว่าเป็นพระที่ประพฤติไม่เหมาะสมบ้าง เรื่องนี้ทางหลวงพ่อพยอมมองยังไงบ้างครับ
มอง มองงงง
<laughs> ทำไม
ยังไม่รู้เหตุผลว่าเพราะเหตุใด มองแล้วก็งง
ครับ
เพราะว่าเมื่อไม่กี่วัน เมื่อไม่กี่วันรู้สึก จะพูดในลักษณะ ให้ไปเฝ้ารถโบราณนะรถเก่าอะไร
ครับ
แล้วมาคราวนี้เกิด เป็นอย่างนั้น
อืม
ก็เราไม่รู้รถสายสนคนใน เขามีอะไรกันหรือว่าจะตกลงเพื่อความก้าวหน้า
อืม
หรือจะสลัดความ อุดมการณ์ก็ไม่รู้นะ
ครับ
มันพูดยากเพราะว่า เรายังไม่รู้รายละเอียดแต่ว่า
อืม
เริ่มงงหน่อยๆเริ่มงงและเริ่มสับสน
<chuckles> อืม ครับเริ่มงงในที่นี้หมายถึงเรื่องอุดมการณ์แล้วก็จุดยืนของหมอปลาใช่ไหมครับหลวงพ่อหรือว่าของหลวงพี่น้ำฝน
ก็ทั้งสองฝ่าย
<chuckles>
ทั้งสอง
ครับ ทีเนี้ยครับผมอีกคนหนึ่งที่เขาออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยก็คืออย่างคุณไพรวัลย์ซึ่งเป็นเพื่อนคนหนึ่งคนสนิทของทางหมอปลาครับผมและเคยไปทำพิธีขอขมาหลวงปู่แสงให้หมอปลาด้วยก็ออกมาวิจารณ์เรื่องนี้ครับหลวงพ่อว่ารู้สึกผิดหวังมากกับหมอปลาที่กลืนน้ำลายตัวเองอะครับพร้อมพร้อมบอกว่าหมดแล้วอุดมการณ์หมอปลาไม่มีหน้าที่อะไรจะปราบอลัชชีแล้วเรื่องนี้หลวงพ่อมองยังไงฮะ
ก็อาจจะขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อน พอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา ก่อนเคยรักเคยชอบเคยร่วมไม้ร่วมมือ
อืม
ตอนนี้ก็อนิจจัง
อืม
อนิจจังคือไม่เที่ยงแท้แน่นอน
อืม
รักก็ไม่มีรักนิรันดรชอบก็ไม่มีชอบนิรันดร
อืม
ชังก็เหมือนกันสักไม่กี่วัน ไม่แน่ปีสองปีอาจจะมีทำอะไรโดนใจถูกใจ
ก็อาจ
ก็กลับมาสนับสนุนกันใหม่
อืม
ร่วมไม้ร่วมมือกันใหม่อีกก็ได้เพราะโลกนี้มันเป็นอนิจจัง
ครับไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่
อืม
ใช่เลย
ครับอย่างคุณไพวันเนี่ยตอนนี้ถือว่าหมดศรัทธาในตัวหมอปลาแล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างหลวงพ่อพยอมล่ะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หลวงพ่อก็เรียกได้ว่าออกตัวชื่นชมหมอปลามาโดยตลอด
ก็ไม่รู้ละก็เสียดายอะนะ
อืม
ถ้าเปลี่ยนอุดมการณ์ก็เสียดาย แต่ถ้ายังทำต่อไป
อืม
แล้วทำให้ดีให้ถูก ก็ยังสนับสนุนยังขอ บอกว่าเป็นกลางๆ ดูว่าถ้าทำดีถูกๆก็เชียร์ถ้าทำอะไรมัน
อืม อืม
ลุกลามอะไรเกินไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องเฉยๆไว้คือขอวางอุเบกขา
<chuckles> ครับ คือระยะหลังการขยับของหมอปลาครับหลวงพ่อจะมีแต่ถูกสังคมเนี่ยโจมตีอย่างหนัก โดยส่วนตัวหลวงพ่อมีคำแนะนำอะไรให้กับหมอปลาไหมครับ
ก็ขอให้หมอปลาหนักแน่นถ้าคิดว่าตัวเองยังจะเดินหน้า ปกป้องคุ้มครองศาสนา ก็ต้องทน เป็นสีทนได้ไว้ แล้วก็ต้องทำให้เห็นจริงเห็นจังให้เชิงประจักษ์ว่าเราแน่วแน่แก้ไขปกป้องอย่างชนิดที่
อืม อืม อืม
ไปให้มันสุดโลดนะ
อืม
อย่าไปไปมามากับกับ อย่าเขาเรียกว่า อย่าทำทำทิ้งทิ้งปังปัง
อืม
ต้องอย่าทำจดจ่อต้องทำให้มันจริงอ่ะ
อืม
ถ้าทำจริงแล้วเหมือนตอนแรกๆอ่ะ
ครับ
เชื่อว่า ศรัทธาก็อาจจะกลับมาใหม่ได้ คนเราเนี่ย มันก็มีอะไรชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน
อืม
โบราณก็ว่าอย่างนั้น
อืม
มันไม่มีใครจะดีตลอดไป แล้วก็ไม่มีคนชั่วจะชั่วแบบชนิดที่ไม่มีกลับตัวกลับใจ
อืม ครับ
มันโอกาสกลับตัวกลับใจ
อืม
ก็มีสูงเหมือนกัน
อืม
ในชีวิตปุถุชนคนธรรมดา
ครับ หลวงพ่อครับ ทีนี้ล่าสุดการขยับของหมอปลาเนี่ยก็ออกมาพูดในทำนองที่ว่า โอ้โห ช่วงนี้โดนกระแสดราม่าโดนรถทัวร์หนักเลย บอกว่าทำอะไรก็โดนด่า ถ้าเกิดว่าตอนนี้หมอปลากลับลำเนี่ย หลวงพ่อว่ายังทันไหม ยังสามารถเรียกศรัทธาของคนที่เคยติดตามหมอปลารวมถึงทางหลวงพ่อกลับยังทันไหมตอนนี้
ทั้งหมดทั้งสิ้นมันอยู่ที่การกระทำ
อืมอืม
ถ้าการกระทำนั้น
ครับ
เจตนาดีการกระทำดีแล้วบวกด้วยการทำจริง
ครับ อืม
ไม่มีคำว่า เคลือบแคลง
ครับ
หรืออะไรอะนับรวงพาง
อือฮึ ครับ เอ่อ หลวงพ่อครับ สรุปแล้วเรื่องการปราบอลัชชีเนี่ยครับผม หมอปลาควรที่จะทำอย่างไรฮะ เพราะถึงแม้จะบอกว่าเข้าตามตรอกออกตามประตูเนี่ยครับผม แต่สังคมก็ไม่เชื่อแล้ว ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากประเด็นที่ เอ่อ มีรูปคู่กับทางหลวงพี่น้ำฝนด้วยครับผม อยากจะให้สรุปสุดท้ายในส่วนนี้หน่อยครับ
อ่าอาตมาเคยวันที่หมอปลามาที่วัด
ครับ
ก็บอกหมอปลา เวลาเข้าไปจัดการเนี่ยนะ
อือฮึ
มันต้องละมุนละม่อมนิดนึง
อืม
อ่อนน้อมต่อสัมมาคารวะกับพระผู้ใหญ่บ้าง
อืม
แล้วก็ขอเข้าไปพิสูจน์ความจริง
อืม
เราอย่าไปพุ่งร้ายอะไรมากมายเจตนาดีแล้วก็ต้องมีเมตตาด้วยในการไปทำ
อืม อืม
ถึงแม้จะเป็นพระอรหันต์ก็ยังต้องมีเมตตาเขาก็เป็นเพื่อนมนุษย์ที่ผิดพลาดไปเสียหายไป
ครับ อืม อืม
ไม่ต้องไปแบบ เอาเป็นเอาตายอ่ะ
อืม
เอาแบบง่ายๆอ้อนวอนถ้าท่านอยู่ไปศาสนาเสื่อมวันนี้หมดท่านไปเจอ
อืม
อะไรแบบดีๆอ่ะ
อืม
และดูดีหน่อยอ่ะ
ครับ
คำเดียวสรุปคำเดียวว่าเข้าไปทำแบบดูดีแล้วได้ผลออกมาว่าอลัชชีก็ละอายแล้วก็
อืม อืม
สละเป็นขยะ ในทะเล
อืม
ลอยขึ้นฝั่งไป
อืม โอเคครับ สุดท้ายหลวงพ่อครับ ขอสามคำฝากไปถึงหมอปลาหน่อยฮะ
หมอปลา ขอให้ย้อนนึกถึงตอนที่คนชื่นชม ทำอะไรตอนนั้นเขาจึงชื่นชมยกย่องสรรเสริญ ลองนึกทบทวน แล้วทำย้อนกลับไปแบบเดิมดูสักพักหนึ่ง เชื่อว่าศรัทธาที่เคยมีต่อหมอปลาก็น่าจะกลับมาเจริญพร